ชี้แจงรายละเอียดที่เกิดขึ้นในประเด็นดังกล่าวนะคะโดยวันนี้จะมีผู้แทนที่รับมอบหมายสองท่านค่ะมาแถลงในวันนี้นะคะได้แก่พลตำรวจตรีจรูญเกียรติ ปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางและพลตำรวจตรีประสงค์เฉลิมพันธ์ผู้บังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบค่ะขออนุญาตเรียนเชิญค่ะ
ผู้การปปนะครับได้ รับมอบหมายจากผบตรนะครับให้มา ชี้แจง เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นตอนนี้จะเป็นข้อสงสัย ในหลายๆเรื่องในเรื่องของการ เกิดเหตุของเจ้าหน้าที่รัฐในการเรียกรับผลประโยชน์นะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่ไม่เคยเกิดขึ้นนะครับ ผู้สื่อข่าวเนี่ยค่อนข้างที่จะเคลือบแคลงสงสัยเพราะยังไม่รู้เลยว่าข้อเท็จจริง มันเป็นยังไงนะครับมันเป็นยังไงนั้นก็ ต้องนำเรียนนะครับวันนี้ท่านผบตรติดภารกิจสำคัญจริงๆนะครับผมเลยมา ชี้แจงทำความเข้าใจ เบื้องต้นนะครับเบื้องต้นให้กับ พวกเราทุกคนนะครับได้รับทราบถ้า ผู้สื่อข่าวมี ประเด็นอะไรยังไงสอบถามได้นะครับเราคือคณะพนักงานสอบสวนที่รับเรื่องราวนี้นะครับพร้อมที่จะชี้แจงข้อเท็จจริงให้ทราบนะครับสอบถามได้ครับ
อยากอยากให้ชี้แจงเรื่องของพยานหลักฐานทั้งหมดครับจากทองคำสองร้อยสี่สิบหกบาทเนี่ยครับไปมอบให้เจ้าที่ปปชครับผมว่ามันมันมีพยานและวัตถุรวมถึงคลิปวิดีโออะไรต่างๆที่เป็นหลักฐานในการแจ้งข้อกล่าวหาผู้ต้องหาครับผม
คือ เรื่องที่เข้ามาสู่พนักงานสอบสวนเนี่ยเป็นชุดสืบของตล นำพยานหลักฐานทั้งหมดเนี่ย เข้ามามอบให้กับ พนักงานสอบสวนของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับ ทั้งคลิปวิดีโอ นะครับทั้ง ภาพถ่าย ทั้งคลิปไลน์อะไรต่างๆคือ ก่อนที่เราจะมอบให้เนี่ยเราเราค่อนข้างที่จะดูในรายละเอียดข้อเท็จจริง นะครับว่า สิ่งที่มามอบให้เนี่ย มันเป็นพยานหลักฐานที่มีความน่าเชื่อถือหรือไม่ นะครับแล้วก็ มันจะจะสามารถเป็นพยานหลักฐานในการดำเนินคดี กับกลุ่มผู้ถูกกล่าวหาได้หรือไม่ แล้วคนมามอบเนี่ย ก็เป็นคนที่ น่าเชื่อถือไหม นะครับเอาหลักฐานอะไรมา หลักฐานฟังได้ไหมนะครับเราได้พิจารณาอย่างถ้วนถี่แล้ว นะครับ เราก็มั่นใจในพยานหลักฐานเพราะว่า มีทั้งคลิปวิดีโอจำนวนหลายคลิปนะครับคลิปเสียง มีทั้งพยานเอกสารนะครับการสอบปากคำ ผู้เกี่ยวข้องนะครับทั้งทั้ง เจ้าหน้าที่ต่างๆรวมทั้งผู้ประกอบการอะไรต่างๆค่อนข้างที่จะครบถ้วนสมบูรณ์นะครับแต่ก็ยังมีพยานหลักฐานอีกหลายเรื่องที่เราจะต้อง ค้นหานะครับณตอนนี้นะครับพยานหลักฐานที่อยู่ในมือพนักงานสอบสวน มีน้ำหนัก เพียงพอที่จะดำเนินการ บังคับใช้กฎหมายได้นะครับ
หลักฐานที่เป็นคลิปและภาพนิ่งเนี่ยชี้ชัดได้ไหมครับว่ามีใครในกลุ่มในกลุ่มที่ถูกเรียกมารับทราบข้อกล่าวหาทั้งหมดเนี่ยชัดเจนขนาดไหน
คือผมยืนยันว่าในในนามของพนักงานสอบสวนยืนยันว่ามีพยานหลักฐาน เพียงพอในการดำเนินคดีกับกลุ่มผู้ ต้องหานะครับนะครับแล้วก็มันเจือสมกันนะครับมันมีเหตุมีผลมีน้ำหนักนะครับ ผมพูดได้เท่านี้นะครับแต่เรายังไม่ อยากที่จะลงในรายละเอียดว่าข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงนะครับ ผมยืนยันว่าพยานหลักฐานมีน้ำหนักเพียงพอ
การได้มาของหลักฐาน การได้มาของหลักฐานนะครับเอ่อ พันตำรวจเอกภาคภูมิเอามาให้เองหรือว่าทางสืบสวนไปไปประสานงานกับพันตำรวจเอกภาคภูมิเอามาให้
คือเอาเป็นว่าผมผมได้รับข้อมูลทั้งหมดทั้งทั้งหลักทั้งหมดเนี่ยได้มาจากชุดสืบสวน นะครับได้ผมได้มาจากชุดสืบสวน
เออมีการสอบปากคำกลุ่มของในกระบวนการนี้แล้วหรือยังคะ
เราสอบปากคำผู้ที่เกี่ยวข้องไว้จำนวนมากนะครับ
พยานหลักฐานใดครับที่บ่งชี้ว่าเป็นคำสั่งจาก อดีตรองผู้บัญชาการโดยตรงนะครับผม ที่ที่โจ๊กครับ
คือ เราได้สอบปากคำนะครับ อีกส่วนหนึ่งเพิ่มเติมจากงานสืบที่มาเนี่ยเรายืนยันว่าการ ยืนยันของผู้กล่าวหานะครับระบุตัวตนชัดเจนนะครับแล้วก็เป็นคนใกล้ชิดนะครับแล้วก็มีหลักฐานอื่นประกอบ นะครับเราเรา เราดูถึงแผนพฤติกรรมต่างๆนะครับของกลุ่มผู้ต้องหาเนี่ยที่ทำไปเนี่ย ในรายงานสืบสวนแล้วก็การสอบปากคำเนี่ย ผู้ต้องหากลุ่มนี้นะครับถ้าถ้า จะพยายามที่จะไม่ปรากฏตัวตนนะครับจะพยายามใช้คนอื่นเป็นคนที่ดำเนินการแทนนะครับเพราะฉะนั้น จะแม้กระทั่งการจับกุมเรื่องต่างๆนะครับท่านจะไปสังเกตได้ว่า จะไม่มีการลงลายมือชื่อหรือทำอะไรก็แล้วแต่จะเหมือนเงาอยู่เฉยๆแต่สิ่งที่ได้มาวันนี้นะครับคือพยานอันเจือสมและคนที่ได้รับประโยชน์จริงๆจากเรื่องนี้นะครับเป็นใครอะไรยังไง แล้วมันมีคลิปวิดีโอประกอบเพราะฉะนั้นเราเชื่อมั่นในพยานหลักฐานครับ
ตอนตอนนี้มีรายงานว่าอดีตนายตำรวจติดตามของอดีตรองผบตรเข้ามาเป็นพยานให้ฝั่งผู้กล่าวหานี่คือเข้ามาจริงไหมคะ
ครับพยานพยานที่เข้ามาที่เราสอบมีหลายปากนะครับแต่เราขอพิจไว้ก่อนเพราะว่า เดี๋ยวจะกระทบกับรูปคดีนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของความปลอดภัยของพยานด้วยนะครับ
อยากให้ชี้แจงนิดนึงครับที่เขาบอกว่าทางผู้กล่าวหาบอกว่าทางพยานถูกตำรวจโน้มน้าวหรือว่าหลอกให้เข้ามาให้ข้อมูลเนี่ย
คือต้องนำเรียนนะครับอ่าถ้าเรา เราให้ความเป็นธรรมกับสองฝ่ายเนี่ยเรา เรารู้ว่าพยานกลุ่มนี้นะครับ หรือพยานกลุ่มที่ผ่านๆมานะครับเคยเคยท่านเคยได้ยินข่าวมีการซ้อมทรมานตำรวจสิบเจ็ดคน แล้วเป็นประเด็น นะครับเคยได้ยินใช่ไหม กลุ่มกลุ่มคนกลุ่มนี้ที่มาเป็นพยานเนี่ยก็โดนเหมือนกัน ไม่ต่างกันงั้นกลุ่มคนกลุ่มนี้นะครับส่วนหนึ่งเราก็รับฟังนะครับว่า ในช่วงเวลาที่มีการทำงานอยู่ร่วมกันเนี่ย เกิดอะไรขึ้นบ้าง มีการทำร้ายร่างกายกันหรือเปล่ามีการบังคับขู่เข็ญมีการข่มขู่หรือเปล่า มีการ ทำงานในลักษณะที่โยนความผิด แล้วเอาตัวเองรอดอะไรพวกนี้เราเราเราจะพบเห็นนะครับเพราะฉะนั้น กลุ่มคนกลุ่มนี้ เดินมาให้ข้อเท็จจริงนะครับไม่ได้มีการโน้มน้าวชักจูงหรืออะไรทั้งสิ้นทั้งหมด เรายังมองว่าเขาเป็นผู้ถูกกระทำหรือเปล่า นะครับแต่เราไม่ได้ไปเข้าข้างใครนะ เราสอบแล้วเราก็เห็น ปากคำที่เขาให้มาเพราะฉะนั้นเรายืนยันว่า เราขอดูพยานหลักฐานโดยภาพรวมทั้งหมดก่อนที่จะสรุปแล้วเราจะทำเรื่องนี้อย่างรวดเร็วที่สุดนะครับเพื่อส่งปปชในการที่จะไปดำเนินการในขั้นตอน ตามกฎหมายต่อไป
ค่ะตอนนี้มีพยานบุคคลประมาณกี่คนนะคะแล้วในส่วนของพยานกับผู้ที่ออกมากล่าวหาค่ะขอเข้าโครงการคุ้มครองพยานหรือเปล่าตัวเขา เองพอออกมาให้ข้อมูลนะคะแล้วเอออดีตผู้บังคับบัญชามีการพูดว่าไม่กังวลไม่อะไรเงี้ยคือเขากลัวความปลอดภัยไหมคะ
คือวันนี้พยานทุกคนที่ออกมาเนี่ย เขาก็ ผมผมว่าเขาเขาเก็บกด นะครับเขาถูกกระทำนะครับ หลายคนหลายคน ถูกลงไม้ลงมือ หลายคนถูก เอาปืนจี้หัว นะครับเราต้องต้องพูดแต่ตามข้อเท็จจริงเพราะฉะนั้นมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงเพราะมันมีใบแพทย์ด้วย นะครับแต่จะเป็นการดำเนินคดีเรื่องนี้หรือเปล่าเนี่ย ผมว่า พยานบางคนก็ ยังสองสองจิตสองใจอยู่แต่ณวันนี้นะครับข้อเท็จจริงที่เราได้มามัน สามารถที่ให้เห็น คดีนี้หรือคดีต่างๆที่ที่มันเกิดขึ้นมานะครับชัดเจนขึ้นนะครับเราจะพยายาม ทำเรื่องนี้อย่างตรงไปตรงมา ตามข้อเท็จจริงและพยานหลักฐาน นะครับก็ขอให้ ประชาชนและผู้สื่อข่าวและสื่อมวลชนนะเชื่อมั่นในในคณะทำงานของเรานะครับแล้วเรา จะไม่ ทำเรื่องนี้ให้เป็นมวยล้มต้มคนดูอย่างแน่นอนนะครับ
ในส่วนของผู้ที่ออกมาให้ข้อมูลนะคะถ้าเกิดเขาแจ้งว่าเขาเคยถูกทำร้ายถูกบังคับให้ทำอะค่ะมันจะมีผลต่อรูปคดีของเขาเองไหมที่เขาก็ถูกดำเนินคดีอยู่อะค่ะ
คือเราขอดูพยานหลักฐานทั้งหมดก่อนนะครับเราให้ความเป็นธรรมทุกฝ่าย นะครับเราให้ความเป็นธรรมทุกฝ่ายเพราะฉะนั้นเรากำลังไล่สอบประเด็นต่างๆนะครับให้ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ
เออคดีนี้มีความเชื่อมโยงกับเจ้าหน้าที่รัฐของปปชด้วยเราจะมีการออกหมายเรียกเจ้าหน้าที่รัฐมารับทราบข้อหา คนที่เป็นดับสูงเพิ่มเติมไหมครับ
คือเจ้าหน้าที่รัฐที่ที่ พวกท่าน ทราบกันอยู่เนี่ยมันละเอียดอ่อนในเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายนะครับแต่ตอนนี้เรากำลังดำเนินการเพราะมีคนมาร้องทุกข์แจ้งความในคดีเรากำลังเดินไปตาม วิธีการ ส่วนส่วนเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยเดี๋ยว เราจะมีการส่งเรื่องนี้นะครับเข้าไปที่ปปชเพื่อให้ปปชเป็นคน มีความเห็นว่าจะ ส่งเจ้าหน้าที่คนนี้ไปดำเนินการอะไรยังไงหรือจะ ดำเนินการเองหรือจะส่งกลับให้ให้ทางเราดำเนินการนะครับก็เดี๋ยวเป็นเรื่องของปปชที่ต้องดำเนินการต่อในส่วนของเราเรากำลังทำหน้าที่ของเรานะครับที่ มีผู้กล่าวหาแล้วเราก็กำลังรวบรวมพยานหลักฐานนะครับ
แนวโน้มจะเรียกผู้กล่าวหาที่เป็นพลเรือนเข้ามา รับทราบข้อกล่าวหาเพิ่มเติมไหมครับ
เราออกหมายเรียกไปแล้ว
กี่คนคะ
กี่คนครับ
เราแจ้งข้อกล่าวหาไปสองคนเรียกไปอีกสามนะครับส่วนปปชเดี๋ยวผมว่ามันละเอียดอ่อนเดี๋ยวให้ทางปปชไปดำเนินการเองนะครับ
ความสัมพันธ์ระหว่างอดีตรองคนนี้ค่ะกับทางฝั่งปปชค่ะเขามีการช่วยเหลือคดีที่อยู่ทางฝั่งปปชกันมากน้อยแค่ไหนอะคะ
คือ ผมไม่อยากจะก้าวล่วงไปผมขอพูดแต่เฉพาะตรงนี้ที่เราเห็นพยานหลักฐานนะครับ เดี๋ยวความจริงมันจะปรากฏเองนะครับ
แสดงว่าเขามีการช่วยเหลือกันมาระยะใหญ่แล้วถูกต้องไหมคะ
ผมยังไม่อยากเอาเรื่องนี้เพราะมันเกี่ยวกับเรื่องสำนวนในคดีก็แต่
อยากอยากอยากทราบความสัมพันธ์ระหว่างอดีตรองผู้บัญชาการกับเจ้าหน้าที่ปปชพอพอเล่าได้
ก็เป็นเรื่องใน ใน สำนวนการสอบสวนแล้วก็รายงานการสืบสวนผมยังไม่ขอพูดในที่นี้ครับ
มันมันมันมั่นใจอย่างไรครับเพราะอีกฝั่งหนึ่งบอกบอกว่าขบวนการนี้เป็นการสกัดเขาไม่ให้กลับเข้ามาสู่รับราชการตำรวจแล้วก็
ไม่ไม่ใช่เป็นการสกัด นะครับผมผมยืนยันกับพี่น้องประชาชนนะครับว่า เราทำมาทุกอย่างเนี่ย เราทำบนพื้นฐานของพยานหลักฐาน นะครับเราไม่ได้ไป สกัดใครหรืออะไรยังไงนะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่บนพยานหลักฐานนะครับตำรวจตำรวจพยายามบังคับใช้กฎหมายกับทุกคนโดยเท่าเทียมกัน วันนี้ตำรวจก็ มากวาดบ้านตัวเองนะครับใครผิดก็ไม่ไม่เคยปกป้อง เรารู้อยู่แล้วว่า after shock เนี่ยมันจะเกิดขึ้นกับสำนักงานตำรวจอีกอีกนานนะครับเพราะว่า คนที่ถูกดำเนินคดีเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมี connection นะครับเพราะฉะนั้นเรากำลังสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยกำลังแสดงให้เห็นว่าเราไม่ปล่อยปละ เราไม่ละเว้นใครแม้แต่คนเดียวที่กระทำผิดกฎหมายสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ต้องอยู่ในเรื่องของการทำงานให้พี่น้องประชาชนต้องอยู่ในพื้นพื้นฐานของกฎหมายนะครับเราจะบังคับใช้กฎหมาย กับเจ้าหน้าที่ของรัฐ เจ้าที่ตำรวจหรือพี่น้องประชาชนเหมือนกันนะครับ
ถึงขั้นที่เป็นไปได้เลยไหมคะว่าผู้ที่ออกมาให้ข้อมูลหรือพยานเนี่ยสามารถพ้นผิดจนกลับเข้ามารับราชการตำรวจได้เลย
เราไม่ยืนยันนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องเราส่งสำนวนไปที่ปปช แล้วแต่ปปชจะกันเป็นพยานหรือไม่อะไรยังไงตรงนี้เราไม่สามารถ ช่วยเหลือใครได้แต่ถ้า เรามองว่า พยานบางคนที่ ที่ มีประโยชน์ต่อรูปคดีเราก็อาจจะกันเป็นพยานนะครับ
มีการกล่าวอ้างจากอีกฝั่งหนึ่งว่าพยายามจะยื่นข้อเสนอให้กับลูกน้องคนสนิทของท่านเพื่อให้กลับเข้ารับราชการอันนี้จริงไหมครับ
ไม่มีใครให้สัญญาสัญญาอะไรทั้งนั้นนะครับผมผมยืนยันว่า ทุกทุกสิ่งทุกอย่างการดำเนินการเราทำไปตามข้อระเบียบข้อเท็จจริงตามกฎหมายทุกอย่างนะครับการจะไปสัญญาหรือไปหลอกให้เขาพูดเนี่ยมันมันไม่ใช่วิธีของเรา เราต้องการให้เขาพูดมาตามข้อเท็จจริงถ้ามันเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีหรืออะไรเราก็จะดำเนินการให้แต่ถ้าสิ่งไหนที่มันไม่สามารถที่จะ การเป็นพยานเขาต้องรับโทษตรงนั้นก็ต้องรับไปนะครับเราไม่สามารถไปช่วยอะไรเหลืออะไรก็ได้ยืนยันนะครับยืนยัน
จะกระทบกับคดีก่อนหน้านี้ไหมคะว่าในส่วนของพยานผู้กล่าวหาว่าเคยรับผิดคดีเก่าๆไปแล้วแล้วพอมาอันนี้มาบอกว่าโดนบังคับอย่างเงี้ยค่ะ
เรื่องทั้งหมดมันส่งไปที่ปปชแล้วนะครับเรื่องหลายเรื่องมันส่งไปที่ปปชแล้วก็ขอให้เป็นเรื่องของปปชไปดำเนินการนะครับในส่วนนี้ขอคุยเฉพาะเรื่องนี้ก่อน
เอ่อก่อนหน้านี้ค่ะทางรองผู้บัญชาการบอกว่าเขาไม่ได้คุยกับพยานหนึ่งในพยานที่มาเอาข้อมูลมาให้นานมากแล้ว แต่เหตุอะไรทำให้พยานนี้ถึงเอาข้อมูลหลักฐานเข้ามาพูดคุยกับตำรวจคะ
คือผมจะพูดว่านะครับเด็กพวกนี้นะครับเคยอยู่กับ ผู้ถูกกล่าวหา นะครับแล้วก็ อยู่ในกลุ่มนะครับผมผมเปรียบเทียบ ว่าผู้ชายหลายๆคนที่ทำงานที่เป็นผู้ใหญ่ก็จะมีกลุ่มลูกน้อง บางทีลูกน้องที่เข้าไปอยู่เนี่ย จะมีจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยจะอะไรก็แล้วแต่ คือ ทุกคน นะครับ มีมี แนวทางในการ ดำเนินชีวิตแล้วก็ ถูกกระทำ จากผู้บัญชาเนี่ยคล้ายๆกันผมว่ากลุ่มพวกนี้ วันนี้เขารู้ว่าเขาไม่ได้รับความเป็นธรรม เวลาเวลาดีผู้ชายก็รับไป เวลาผิดเอามาลงที่เขาหมด ซึ่งมันก็ ก็ พวกเขาก็มีสิทธิ์ที่จะกลับมาให้ข้อเท็จจริงกับพนักงาน สืบสวนสอบสวนได้อันนี้เราก็รับไว้ดำเนินการส่วน ส่วนจะเป็นยังไงนะครับจะได้รับ ประโยชน์จากการการเป็นพยานหรือจะจะต้องถูกดำเนินคดีตรงนี้เราว่าไปตามพยานหลักฐานครับ
แต่เขาเคยให้สัมภาษณ์ว่าสิ่งที่เขาเจออยู่ทุกวันนี้เป็นผลพวงมาจากสิ่งที่ลูกน้องไปกระทำผิดแล้ว ส่งผลไปถึงถึงตัวเขา
ก็นี่ไงที่ผมบอกว่า ดีเอาไปชั่วมึงรับ นะครับ
เอาจริงๆแล้วตอนนี้หลักฐานเส้นเงินพอมีเส้นทางการเงินที่เป็นหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ไปถึงผู้ถูกกล่าวหาบ้างหรือยัง หรือว่าเป็นเพียงแค่คำสั่งที่ใช้ลูกน้องมากระทำ เรื่องทอง
คือเรามีพยานพยานหลักฐานหลายอย่าง เรายังไม่สามารถที่จะ แจ้งกับผู้สื่อข่าวได้เรามีหลายอย่าง ที่ เราเชื่อว่าสามารถที่จะ บังคับใช้แล้วก็ มีน้ำหนักที่จะ ลงโทษ กับกลุ่มผู้ต้องหาได้
ท่านคะตอนนี้อดีตนายตำรวจของผู้ถูกกล่าวหาถือเป็นพยานปากเอกของเราเลยไหมคะ ผู้ติดตามของผู้ถูกกล่าวหาค่ะ
อีกครั้งครับ
ตำรวจชุดติดตามของผู้ถูกกล่าวหาค่ะถือเป็นพยานปากเอกของเราเลยไหมคะ
แค่ส่วนหนึ่ง เรามองหลักฐานทางวิทยาศาสตร์มากกว่า พยานที่ที่มาให้ข้อมูลเราก็ต้องไปหาหลักฐานอื่นประกอบอีกนะครับไม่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 สรุปจบแค่ปากคำนะครับ
ตรงๆเลยครับท่านพันตำรวจโททิศเข้าให้ข้อมูลหลักฐานกับตำรวจหรือไม่
เอ่อ ขอขอให้เป็นเรื่องของพนักงานสอบสวนนะครับเรายังไม่ไม่สามารถบอกได้ว่าใครเข้ามาให้การหรืออะไรยังไงบ้างแต่เราทราบว่าข้อมูลทุกอย่างเป็นประโยชน์ ต่อคดีนี้และอีกหลายๆคดีนะครับ
ไปไหน
ทองที่เจออะค่ะ มันเป็นทองชุดเดียวกับที่เคพักขโมยไหมคะ
ยังไม่ยืนยันนะ
แล้วเป็นทองที่เหลือจากสองร้อยสี่สิบหกก้อนสองร้อยสี่สิบหกบาท
ยังไม่ยืนยันนะ
ขออนุญาตถามถึงเรื่องกระบวนการการปั้น ไอ โอ ของอดีตผู้กล่าวหามีกระบวนการหลังบ้านที่คอยสนับสนุนในเรื่องของการข่าวการแก้ข่าวเปิดเพจต่างๆซึ่งไปเชื่อมโยงกับอาจารย์มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งมีข้อมูลตรงนี้ด้วยไหมฮะกับการตรวจค้นเห็นบอกว่ามีอาจารย์คนหนึ่งที่ตรวจค้นในย่านฝั่งธนด้วยครับ
กูก็เรื่องนี้เรา เราได้รับทราบมาจากชุดสืบสวนเรากำลังตรวจสอบเรื่องนี้อยู่นะครับ
แต่ว่าเป็นคนละส่วนกับในกลุ่มผู้ผู้ต้องหาในคดีทองถูกไหมครับ
ก็มีความเชื่อมโยงมีความเชื่อมโยง
อันนี้จะเข้าปปปตรวจสอบเองหรือต้องร่วมกับไซเบอร์ให้เข้ามาตรวจสอบด้วยเนื่องจากเป็น ข้อมูลทางคอมพิวเตอร์
อ่าเราเราทำทุกมิตินะครับเราทำทุกมิติเพื่อได้พยานหลักฐานมานะครับเพราะฉะนั้นชุดสืบสวนก็ก็ทำงานในชุดสืบสวนสอบสวนก็ทำนะครับ
อาจารย์มหาวิทยาลัยคนนี้ถูกแจ้งข้อกล่าวหาหรือยังครับ
อยู่ในขั้นการสืบสวนอยู่นะครับ วันนี้นะครับวันนี้นะครับท่านผบ.ติดราชการจริงๆนะครับแล้วเรามาให้ข้อมูลเบื้องต้น เรา ยืนยันนะครับว่าสิ่งที่ได้รับข้อมูลมานะครับเรามีพยานหลักฐานมีน้ำหนักสามารถที่จะดำเนินการ สืบสวนสอบสวนนะครับและ สามารถที่จะ เอาเอาผิด กับกลุ่มผู้ถูกกล่าวหาได้นะครับเรายืนยันนะ
ท่านคะเอ่อประชาชนตั้งข้อสงสัยค่ะว่าในส่วนของการดำเนินคดีกับท่านสุรเชษฐ์กับท่านต่อศักดิ์ค่ะ ความเร็วความช้าความเข้มข้นมันต่างกันไหมคะ
ครับเดี๋ยวเอาเฉพาะเรื่องนี้ก่อนแล้วกัน ผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับไม่เคยเกิดขึ้นในประเทศไทยที่เจ้าหน้าที่ นะครับระดับสูงนะครับเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับแล้วก็ เราเราทำเรื่องนี้ก็จะพยายามทำเรื่องนี้ให้ดีที่สุดนะครับเรื่องนี้ เรื่องบางเรื่องขอให้ เดี๋ยวจะมีการแถลงข่าว ในวันที่ห้าน่าจะวันที่ห้ามกราคมแถลงข่าวใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับนะครับวันนี้ได้รับแจ้งมาแล้วก็เบื้องต้นก่อนเอาเบื้องต้นก่อนผมอยากจะให้พี่น้องประชาชนเชื่อมั่นใน สำนักงานตำรวจแห่งชาติเรากำลังทำเรื่องนี้ ให้รวดเร็วนะครับแล้วก็ชัดเจนนะครับนะครับแล้วก็ ไม่ตรงไปตรงมาไม่ไปรังแกใครนะครับ
เรามองว่าเรามีมาตรฐานในการดำเนินการในเกณฑ์เดียวกันถูกไหมครับ
ทุกคนอยู่ภายใต้กฎหมายเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่หรือพี่น้องประชาชนนะครับอยู่เหมือนกันนะ
ค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะพี่สื่อมวลชนทุกท่านนะคะขอบคุณท่านพลตำรวจตรีจรูญเกียรติ ปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางค่ะและพลตำรวจตรีประสงค์เฉลิมพันธ์ผู้บังคับการปปปค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ต้องมาวันนี้อีก พี่เต่าวันที่ห้าบ้านไหนเป็นเจ้าภาพแถลง
ให้สงสัยไว้ก่อนเดี๋ยวของของดีของเด็ดเดี๋ยว
บ้านไหนบ้านไหนเป็นเจ้าภาพ วันที่ห้าที่นี่หรือที่ที่บสก
น่าจะที่นี่
วันที่ห้าผบแถลงเลยไหมคะ
ใช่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 
กลางช้าผบแถลง หรือว่าจะไปที่เต่าที่เลย
ก็มีมีมีอะไรให้ตื่นเต้น
<laughs>
พี่เปาขอ